สวัสดีครับอยู่กับผม TK Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกมเป๊ะมาบ่าย2องพนนะครับวันนี้ผมก็จะมารีววลดีร่านะครับก่อนเลยเราก็มาดูกาพลังกันก่อนนะครับส่นถุงก็192นะครับอายุ27ปีนะครับสไตล์บ็อกทูบ็อกนะครับผมความความสามารถด้านเกมลูก85นะครับเรียงบอลของบอล91 89นะครับเรียงบอลในความเร็วต่ำ89สนะครับส่งสั้นส่งยาว91 นะครับแล้วก็8ปสิบแปดนะฟินิชชิ่งนะครับแปดสิบเจ็ดนะครับ heading เก้าสิบสามนะครับเซตปีดกับลูกโค้งนะครับก็น้อยนะแต่ก็ไม่เกี่ยวกับเขานะครับทุกคนสปีดเก้าสิบนะครับสปีดต้นแปดสิบห้านะครับคิกิ้งพาวเวอร์เก้าสิบสองนะครับจ้มกระโดดนะกระโดดเก้าสิบสองนะครับการกระวปะทะเก้าสิบเก้าไปเลยนะครับแหมพร้อมบวกพร้อมชนกันเลยทีเดียวนะครับ ความผิวก็บาลานซ์นะ89นะครับสติมินกกา9นะครับความสามารถนด้านเกมลักเนะครับการเข้าสกัด99นะครับการกดดันเกม99เต็มแม็กไปเลยนะครับโอ้โหโรสุดไปเลยนะครับแล้วก็ฟอร์ม8นะแล้วก็ผมมีไฮไลท์บางส่วนนะครับก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับมีอะไรบางส่วนนะครับ ที่จทุกคนได้ดูนะแล้วก็โหดขนาดไหนนะครับก็สําหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเพงเท่านี้นะครับใครทีชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร e กดแชร์กันด้วยนะครับไปรับชมกันเลย